ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้มีเรื่องน่าสนใจคล้ายๆรีไซเคิลเหมือนกันนะพี่เจี๊ยบนะ
ครับ คือเขาเริ่มอยากบอกว่ากระเป๋าที่ทำจากไวนิล
อ่า
คือเอาไวนิลมาทำเป็นกระเป๋าได้
ครับ
อันนี้ผมยังไม่รู้สึกยังไม่น่าสนใจเท่าที่ถัดต่อมาจากนั้น
อืม
ซึ่งเขาเชื่อมโยงกับชุมชน
ใช่ครับ
หารายได้ให้ชุมชนอันนี้เป็นเรื่องพิเศษพิเศษได้เลยเรื่องจากขอนแก่นนะครับ
สร้างรายได้ อ่า ใช่ครับ
อ่า
สร้างรายได้จากไวนิลไวนิลถ้าอธิบายกันง่ายๆคือไอ้แผ่นพลาสติกที่ติดโฆษณาเนี่ย
อืม เราเดี๋ยวนี้เราจะเห็น เห็นแบบแผ่นที่มาติดหน้าอาคาร
อ่า อ่าอ่า
ไปทำมาแผ่นสองร้อยสามร้อยบาทเลยนะไวนิล
อันที่เราเห็นตอนนี้เลยนะคนละครึ่งเนี่ยเป็นแผ่นไวนิลส่วนใหญ่เลยนะ
เออ ก็คือพลาสติกแผ่นหนาๆเออ่เหมือนสมัยก่อนต้องเรียกเป็นผ้าใบอ่ะ
ใช ใช่ แล้วพอมันหมดหน้าเทศกาลนั้นๆมันก็จะทิ้งเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เขาเอานี่แหละมาทำเป็นกระเป๋า
ใช่ใช่ ทิ้งแล้วไม่ย่อยเลยนะ <laughs>
ไม่ย่อยด้วย <laughs> เป็นพลาสติกนะ ที่น่าสนใจคือรีไซเคิลและสร้างรายได้นะครับต้องสนทนากับท่านนี้ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีขอนแก่นคุณณัฐวุฒิศรีอาจอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านเอกรัตน์และก็ท่านชาญวิทย์ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นท่านครับ คุณณัฐวุฒิครับพอฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมคิดอันแรกก็คือว่า
<laughs>
มันเริ่มแนวคิดของคุณณัฐวุฒิมาอย่างไรถึงถึงคิดถึงเรื่องทำกระเป๋ารีไซเคิลแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการเชื่อมโยงให้กับชุมชนชุมชนด้วยเนี่ยครับคุณณัฐวุฒิครับ
อ่า
คืออย่างนี้ครับ ทั้งสองท่านครับจุดเริ่มต้นก็คือว่า
ครับ
เราเราได้เห็น <coughs> วัสดุประเภทนี้
อืม
ที่ร้านปริ้นไวนิลแล้วเขาปริ้นเสียครับอันนี้
ฮ่าฮ่า
อืม
คือจุดเริ่มต้นที่หนึ่งจุดเริ่มต้นที่สองครั้งนะครับท่านจุดเริ่มต้นที่หนึ่ง
อืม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 
เราเห็นเขาปริ้นเสียแล้วเขาไปทิ้ง
ครับ
ที่หน้าร้านแล้วมันเป็นขยะเยอะมาก
ฮ่า
อืม
เรามองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ สวยงามมากมัน มัน มันมีคุณค่าอย่างมากเลยที่ที่เขา
อืม
อืมอืม
ยังไม่ทำไม่ใช้แล้วเขาพิมพ์เสียเรามองความ
พอมันเป็นรูปตัวหนังสือเป็นลายนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย
อ้าวอันนี้เป็นที่มาที่น่าจะหยิบมาใช้แล้วยังไงต่อครับ
อ่า
ครับทีนี้เเราก็เลยเอามาขึ้นรูปเป็นกระเป๋าปรากฏว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเราโดนด่าเละเทะเลยว่า
อ่า
เเราไปเอาของเสียมาทำให้
อ๋อ
คนที่ที่เราปลื้มใจคนที่เรารักคนที่เราเคารพนับถือทำไม
อ่าอ่าอ่า
แต่กลับกลับกลับกลายเป็นว่าการเวลาระยะเวลาผ่านมาสิบปีเนี่ย
ครับ
มี Facebook ขึ้นมาแล้วเราก็จะทำงานนี้ของเรา
อ่า อ่า
ปรากฏว่ามีมีแบรนด์หนึ่งของต่างประเทศที่เขาเอาผ้าใบรถบรรทุกนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นผ้าจากไวนิลซึ่งแนวคิดเดียวกันกลับกลายเป็นตอนนี้ คนคนเหล่านั้นเขาก็เข้าใจเจตนาเรามากขึ้นเราไม่ได้มองเพียงแค่วัสดุอย่างเดียวแต่เรามองถึงเจตนาที่เราอยากทำขึ้นมาครับ
ครับ อืมอืม ครับคือสิบปีที่แล้วเราก็เห็นแล้วมันมีของเสียเราก็เลยเอามาทำ
แล้วคุณณัฐวุฒิทำมาสิบปีแล้วเหรอ
ใช่ครับท่านครับ
อืม
อืมขอขอร้องนะครับไม่ต้องเรียกท่านได้ไหมครับรู้สึก
แล้วแล้วตอนนี้ อ๋อครับครับพี่
จักจี้ครับฮะ
ครับคุณเอกรัตน์ครับ
ฮะฮะฮะคือแล้วโยงกับชุมชนยังไงยังไม่ได้ตอบผมเรื่องนี้
เอ่อ อ๋อก็คือตอน ปีประมาณสี่ห้าเลยครับหรือปี
ครับ
สี่เจ็ดเนี่ยที่ผ่านมาในชุมชนของผมเกิดน้ำท่วมครับ
อืมอืม
พี่ครับ
ฮะฮะ
แล้วพอน้ำท่วมนอกจากถุงพลาสติกแล้วเรายังพบว่าวัสดุประเภทนี้มันไปตันทางน้ำทำให้น้ำระบายไม่ได้
อืม
อืม
เราเลย ตระหนักถึงว่าเฮ้ยคนที่ทิ้งเนี่ยเราไปเอาสิ่งนั้นมาแล้วเรามาตัดเย็บ เป็นเป็นอื่นๆใดๆที่มันเป็นของใช้ให้เราได้ไหม
ฮะ
ครับ
นะครับเราเราจึงเกิดการรวมกลุ่มครับผมที่ว่า
อืม
เออเราโดยโดยพื้นฐานเนี่ยผมเป็นช่างเย็บกระเป๋าด้วย
อ๋
อ๋อ
อยู่แล้วนะครับ
อ
อ๋อ
คือเราทำกระเป๋าอยู่แล้วเริ่มต้น
แล้ว
ฮะ
เป็นหนังเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับกระเป๋าหนังกระเป๋าผ้ากระเป๋า พี วีซี
อ่า
อะไรต่างๆไปครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่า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 
อ๋อ
ทีนี้พอพอเราเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่าไวนิลใช้ประโยชน์ได้เขาทิ้งเสียแล้วมันเกิดผลเยอะแยะไปหมดเลยถ้ามารีไซเคิลมันจะใช้งานได้
ทีนี้
เริ่มยังไงครับถึงกลายเป็นการรวมกลุ่มการสร้างรายได้ให้กับ
ครับ
อืม
ชาวบ้านชาวช่องนี่มีรายได้กันหมดเลย
เมื่อกี้บอกว่าปีน้ำท่วม
อืม
ครับแล้วเอ่อเราเริ่มเริ่มเริ่มต้นจากที่เราทำใช้เองก่อนแล้วเราก็ให้เพื่อนบ้านแบ่งให้เพื่อนบ้านใช้ก็
ครับ
อืม
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านก็ไปบอกต่อกันครับว่าเฮ้ยมันใช้ดีนะเราเราเราใช้ภาชนะของเราไปจ่ายตลาดแล้วมันก็จุของได้เยอะด้วยแล้ว
อืม
อ่าอ่า
มันก็ คุ้มค่ากับกับสิ่งที่เราจะใช้จะใส่ดีกว่าเราถุงพลาสติกจากที่ที่เราไปจ่ายตลาดแล้วถุงพลาสติกมันก็เป็นขยะเต็มบ้านเรามันก็
อ่า อ่
ต้องไปทิ้งเป็น
ฮะ
า
ภาระอีกแต่เรามีสิ่งนี้มันก็ตอบโจทย์ pain point ของของแม่บ้านแล้วก็ของคนไปซื้อของได้เลยครับพี่ครับ
ครับ
เราขาย ใบละเท่าไหร่ครับ
ก็จริงๆเนี่ยมีมีตั้งแต่หลักหลักหลักสิบหลักร้อยครับ
อืมอืม
ฮะ
แล้วก็หลักหลัก
อืม
ก็อย่างอย่างถ้ากระเป๋าธรรมดาเราก็ขายเอ่อร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบหรือเก้าสิบบาท
ครับ
หกสิบบาทแบบนี้ครับผมแล้ว
ฮะ
อืมอืม
แต่ ขนาดแต่ไซส์แล้วก็แล้วแต่แบบแล้วก็ความยากง่ายของการขึ้นงานครับผม
ครับผมผมสนใจตรงนี้ตรงที่สร้างงานในชุมชนเราต้องไปสอนเขาไหมกับกลุ่มคนที่จะต้องมาตัดไวนิลอย่างไรเย็บอย่างไรขึ้นรูปใน
อ๋อ
ใช่ครับ
แบบไหนยังไงเออมันถึงถึงเป็นรูปของรัฐวิสาหกิจชุมชนเนาะเออถึงวิสาหกิจชุมชนอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เราเรามีโน้ตฮาวอยู่แล้วแล้วทีนี้เราก็เลย ชักชวนกันมาว่าเฮ้ยเราสนใจเราทำสิ่งนี้ร่วมกันไหมซึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ผลตอบรับก็ดีมากๆทุกคนคือหลายๆคนทำได้แล้วหลายๆคนก็อยากจะทำเป็นเพื่อเพื่อที่เอ่อทำแล้วก็เอ่อขายได้แล้วก็สร้างรายได้แล้วก็ทำใช้เองครับ
อืมอืมอืม
นอกจาก นอกจากชุมชนเราที่ที่รวมตัวกันแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีชุมชนข้างเคียงที่ที่ให้ความสนใจแล้วก็อยากมาเรียนรู้ด้วยว่าเอ่อวิธีการทำทำแบบไหนยังไงแล้วก็
อืม ครับ
เวลาเราขึ้นงานทีเราเราจะแบ่งงานให้ในแต่ละชุมชนแล้วเราก็รวบรวมที่ชุมชนที่ทำได้มาแล้วก็เอาไปขายแล้วก็
อืมอืม
แบ่งรายได้กันครับผม
เขาจะต้องใช้จักรหรือใช้อุปกรณ์อะไรในการผลิตด้วยไหมครับ
มีอยู่สองอย่างครับผม
อืม
ฮะ
อย่างแรกก็คือใช้กาวร้อนธรรมดาแล้วเราก็ขึ้นรูปโดยที่เราจะเราจะให้โน้ตฮาวในการสำหรับบ้านที่ไม่มีจักรนะครับก็
อ
ฮะฮะ
คือใช้กาว
ืม
ฮะ
เหมือนเหมือนเปรียบเสมือนว่า พับถุงกล้วยแขกแต่ว่ามันจะมีความซับซ้อนมากกว่าถุงกล้วยแขกอะไรอย่างนั้นครับ
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งกาวร้อนเนี่ยมันมันจะมีคุณสมบัติที่ยึดติดยึดเกาะยึดแบบเหนียวแน่นมากๆอันนี้อย่างที่หนึ่งนะฮะ
ฮะ ฮะ
อย่างที่สองเนี่ยถ้าเขาอยากเย็บจักรเป็นเราเราก็มีจักรให้เขาด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ อื
อ่า
ม
เราก็มีจักรประมาณสิบกว่าตัวแล้วก็ใครอยากได้เราเราก็ให้ไปแต่ถ้าใครอยากมาเย็บที่กลุ่มก็ก็มาแล้วก็จะสอนให้ครับ
ครับ อืมคล้ายๆกับแบ่งประเภทของงานคือชาวบ้านที่ถนัดกาวร้อนก็ไปทำกาวร้อนคนที่ถนัดตัดก็ไปตัดคนที่เย็บก็เย็บอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อ๋อ
เอ่ออย่างนั้นด้วยครับแล้วก็มีประเภทหนึ่งที่เขาจะทำหลังจากเอ่อว่างเว้นจากการเกษตรหรือว่า
อ่า
ว่างว่างเว้นจากจากอาชีพหลักอาชีพประจำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นงานงานเสริมงานอดิเรกอีกช่องทางหนึ่งรายได้ครับผม
ครับ อ่า ครับทีนี้กลับมาถึงต้นทุนวัตถุดิบคือไวนิลเนี่ยมันมันเป็นไวนิลที่ใช้แล้วไม่ใช่ไวนิลใหม่ด้วยนะแปลว่ามันก็ต้องมีแหล่งที่ไปได้ไอตัวไวนิลนี้
ครับ
เราต้องไปซื้อมาไหม
มา เออเราไปเอามาจากไหนยังไง
เออ เรียนเรียนตามตรงว่าเราไม่ได้ซื้อนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็คือ เอ่อมีครั้งหนึ่งที่ที่จะนำเรียนถึงจุดเริ่มต้นที่สองเนี่ยเรา
อืม
เราพอดีเราขับธุระไปแถวชานเมืองแล้วทีนี้มีป้ายบิลบอร์ดขนาดตึกสิบชั้นนะครับ
อืม
เอ่อพี่ครับ
ครับ
แล้วเขาปลดพอดีเราก็เลยสงสัยปลดแล้วไปไว้ไหนเพราะว่า
อืมอืมอืม
เอ่อ วัสดุเนี้ยเราเราทำมาเป็นสิบปีแล้วเขาก็บอกเขาไม่ได้ไปไหนเขาพับเก็บเฉยๆจนตอนนี้เต็มไม่รู้จะเต็มไม่มีที่จะไว้แล้วเขาบอกพี่ช่วยเอาไปหน่อย
ครับ
เอาไป
อืม
ทำประโยชน์อะไรก็ก็ทำผมจะดีใจมากเลย
ครับ
ผมก็เอาขึ้นมาก็ปรากฏว่า รถผมโตโยต้าไทเกอร์เก่าๆนะแล้วโอ้มันคานขึ้นเนินแล้วหนักมากขนาดผืนเดียวนะครับพี่ครับ เสร็จแล้วพอเรามาถึงมาถึงที่ที่บ้านเราเราก็กางออกอยู่ได้ประมาณ
ครับ
เออเราเป็นอาคารพาณิชย์ห้องแถวคูหาเล็กๆแต่
อืม
ฮะ
ก็ กางแล้วสิบกว่าห้องเราก็ตัดย่อยมาแล้วก็ทำความสะอาด
อืม อืมอืมอืม
ก็ก็ก็ไม่ได้เสียเงินแต่ว่าเอ่ออันนี้คือช่องทางที่หนึ่งนะครับที่ที่เราได้มาช่องทางที่สองก็คือเอ่อในแต่ละ
อืม ครับ
ตำบลเทศบาลเนี่ยเขาเขาจะมีเอ่อป้ายประชาสัมพันธ์อยู่แล้วซึ่งบริบท
อ่าอ่า
ฮะฮะ
ของชุมชนเราเนี่ย
ฮะ
มีมีเป็นชุมชนในเมืองแล้วมีป้ายโฆษณาเนี่ยอยู่ทุกสี่แยกเลยครับ
อื
ฮะ
แล้วแล้วคราวนี้เมื่อเมื่อโฆษณาเนี่ยเขาจะโฆษณาประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะเสียภาษีท้องถิ่นภาษีภาษีป้ายภาษี
ม
อืม
โฆษณา
ครับ
ครับ
เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าของทางเจ้าของเนี่ยจะ มาเอาก็ได้หรือว่าถ้าไม่เอาเนี่ยเขาก็จะไปเก็บไว้ที่
ทิ้ง
อืมอืม
ที่เก็บลงป้ายของเทศบาล
ฮะ
แล้วกองเท่าภูเขาเลยครับพี่ครับ
อืม ครับ
ไม่มีใครไปทำอะไรแล้วบางครั้งเนี่ยเขาต้องไปยิงสองรอบสามรอบแล้วทำให้ป้ายนั้นหนักมาก แล้วแล้วเราไปขอความอนุเคราะห์มาเขาดีใจมากเลยที่เราไปกรีดกรีดออกให้เขาแล้วเหลือแต่
อ๋ออ๋อเพราะ เพราะมันเป็นขยะที่ไม่มีใครไปรับกลับคืน
ใช่ครับแล้วแล้วเป็นโครงไม้แล้วทำให้เขาไม่ต้องไม่ต้องจ้างใครให้เอา
อืม
ไว้นี่แล้วเขายิงใหม่เขาเขาขอบคุณมากขอบคุณเรามากเลยครับ
อ๋อ
ครับ เท่ากับต้นทุน
แล้วก็มีมี
ต้นทุนไวนิลเนี่ยแทบจะ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีครับแต่ว่าแต่ว่าต้องเติมน้ำมันไปรับเองครับ
อ๋อ
อ๋อ
มีค่าเดินทางค่าขนส่ง
ครับ
แล้วก็ใช้แรงงาน
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะใช้วัตถุดิบแบบนี้ไปได้ตลอดไปไหมครับดูแล้วเนี่ย
ก็ก็ Infinity ครับไม่ไม่รู้จบเลยครับซึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเรากลุ่มแรกที่ที่เรามองเห็นถึง
อืม ครับ
ฮะ
ถึงวัสดุประเภทนี้เพราะว่าวัสดุประเภทนี้
ฮะฮะ
เอ่อรูปภาพเนี่ยเขากลั่นกรองเขาเอ่อเขา create เขา
อืม
คิดให้ภาพสวยงามแล้วแล้วเป็นที่น่าเสียดายถ้าเกิดพับเก็บเฉยๆ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเราจึงจึงนำสิ่งภาพสวยๆเหล่านี้
ใช่
มาแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้เป็นให้เป็นกระเป๋าบ้างผมตอนนี้ผมกำลังพัฒนา product เป็นเสื้อแจ็คเก็ตและก็รองเท้าด้วยนะครับที่ทำ
อ๋อ <chuckles> จากไวนิลเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับจากนี้คือคือเราเรามาตัดกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเศษนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ในในการทำงานเราจะตัดขอบให้มันเสมอกัน
อ่า
ทีนี้เราก็เอาเศษเหล่านี้ กลับไปทอขึ้นรูปอีกครั้งแล้วทำเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ทำเป็นรองเท้าด้วยครับตอนนี้
อืม โอ้นี่เก๋มากเหมือนกันนะอ่ะผมผมอยู่ที่
อืม
ครับ
พอเราทำเยอะๆแปลว่าแน่นอนมันรีไซเคิลได้มันลดโลกร้อนได้ลดพลาสติกได้แต่กลุ่มคนซื้อที่ตอบรับ คุณคุณคุณณัฐวุฒิเล่าเองสิบปีที่แล้วเรามาก่อนการคน วิจารณ์เราด้วยซ้ำแต่วันนี้เนี่ยคนมันน่าจะตอบรับมากขึ้นหรือเปล่ากับไอเดียเก๋ๆอย่างเนี้ย
ใช่ครับ
หมายถึงตลาดนะ
ตอนนี้มีมี มีครับมีมีทั้งบริษัทเอกชนและบริษัทมหาชนแล้วก็ส่วนราชการที่ที่ติดต่อเข้ามาเพื่อให้นำวัสดุของเขาเหล่านี้
อืม
มาให้เราแปรรูปให้ครับ
อ๋
อืม
แม้แต่
อ
บริษัทบริษัทค่ายรถยนต์ค่ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเขามีการ
ครับ
หมายถึงว่า
จัดแข่งกิจกรรม
เอามาให้เราทำแล้วก็ย้อนกลับไปใช้ที่บริษัทเขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ต้องครับผม
อืมอืม
ต้องครับ
อ๋อ
แปลแปลว่าหลักๆของเราก็คือจะมีกลุ่มบริษัทห้างร้านเนี่ยเหมือนกับจ้างทำแบบยกแพ็คมาเลยนี่อันหนึงแหละ
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันยังมีจำหน่ายแบบเป็นปลีกย่อยไหมอย่างผมสนใจเนี่ยผมอยากไปซื้อสักใบหนึ่งอ่า
เออจะ ขายทั่วไปไหม ขายทั่วไปไหมครับ
ได้ครับ ก็ก็ติดต่อในเพจที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีขอนแก่นได้เลยครับ
อ๋อแปลว่าการตลาดเราเนี่ยตอนนี้ที่ทำคือใช้การตลาดแบบออนไลน์เป็นหลักด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถูกต้องครับที่ออนไลน์เป็นหลักเลยครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์โรคใหม่อุบัติทำให้เราก็ต้อง save ทั้งเราทั้งเขาครับ
ครับ
อืม
อืมอืม
มาจากทางรอบภาษีที่ที่เราจะไป
แล้ว
อืมอืม
แล้วเรามีการตลาดแบบชนิดที่ไปวางเพื่อจะไปดูตัวอย่างของได้บ้างไหมครับ
อืม มีหน้าร้านไหมหรือไปออกบูธอะไรไหม
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ออกครับเพราะว่าเคยเคยกำลังจะจะไปกับ กรมกรมหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่จะไปที่
ครับ
สยามดิสคัฟเวอรี่ครับซึ่งซึ่งก็มีติดต่อมาเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นคิงพาวเวอร์สองสาขาที่ที่
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
อะไรนะที่รางน้ำแล้วก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็
อ่า
ฮะ
ครับ
สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอน
อืม
อะไรเนี่ยครับแต่ว่า อยู่ในระหว่าง เจรจากันอยู่ครับเราเรา
อื
อ๋
ยังไม่ได้ตกลง
มเพราะมันจะเป็นของ
อ
เพราะว่า
ที่ระลึกที่น่าสนใจทีเดียวเลยสำหรับชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาด้วยนะ
อืม
แล้วแล้วเสื้อเสื้อเราเนี่ยเสื้อที่เราทอขึ้นมาจากไวนิลตอนนี้เราเป็นที่เจ้าแรกในโลกเลยนะครับพี่ครับ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ตอนตอนนี้วางขายแล้วด้วยเหมือนกันไหมเสื้อที่ทอมาจากไวนิล
ใช่ครับ ใช่ครับคือคือตอนนี้ไม่ไม่ได้วางขายครับเพราะว่าเออเราเราเราทำขึ้นขึ้นภาพในเพจแล้วก็เราก็มีคำสั่งซื้อมาอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
ที่ใช้คำว่าทอจากไวนิลนี่คือทอยังไงครับ
เอ่อ วิธีการทอเนี่ยมันมันมันจะมีกี่แล้วมันจะมีด้ายด้ายพุ่งแล้วก็ด้ายยืนครับ
อืมฮึอืมฮึ
ทีนี้เอ่อเราเราจะใช้ไวนิลเนี่ยเป็นด้ายยืนผสมผสานกับเอ่อ ผ้าผ้าผ้าทอพื้นเมืองแล้วก็ส่วนด้ายพุ่งนี้ก็จะเป็นผ้าทอพื้นเมืองครับ
ฮะ
อื
เป็นเป็นด้ายพื้นเมือง
อ๋อ อ๋ออ๋อก็คือใช้เครื่องทอทอจริงๆเลยอย่างนั้นเนาะ
ม ครับ
ก็ก็เป็นเป็นทอมือเนี่ยครับ
อ๋อ
อืมอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือถ้าดูจากแนวโน้มทิศทางการตลาดโดยเฉพาะถ้าหลังจากโควิดซานะนี่ไปรุ่งเลยนะคือนอกจากกระเป๋าแล้วมันไปที่เสื้อแล้
ครับ
เออ
วจะไปที่อะไรนะไปร่มก็ได้
รองเท้าครับ
ไปอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะแยะเลยนะ
ครับ
ตอนนี้มีคนเลียนแบบทำขายบ้างหรือยังครับ
อ่า
มีครับมีครับแต่แต่เราไม่ได้มองในทางลบเรามองทางบวกว่าช่วยกันครับช่วยกันนำสิ่งไร้ค่าให้เกิดประโยชน์
อืมดีดีดี
เออเออเออ
ฮะ
ครับ
เออมันลดพลาสติกด้วยลดโลกร้อนด้วยอันเนี้ยสำคัญเลย
แล้ว ผม ผมก็ได้รับเชิญจากหลายหลายเทศบาลนะครับเอ่อให้ให้ไปสอนการทำอาชีพกระเป๋าโดยใช้กาวร้อนหรือการเย็บเพราะว่า
ครับ
ในแต่ละเทศบาลก็คือเขาก็จะมีป้ายไวนิลโอ้มี ไม่ทราบว่าทั้งประเทศมีกี่หมื่นเทศบาลนะคือเทศบาล
อืม อืมอืม
รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ตัวเองเท่านั้นก็จะช่วยให้ลดคาร์บอนแล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้แล้วก็จะมีของใช้ในในตำบลเราด้วยครับ
ครับ อืมอืม อืมผมผมผมสงสัยคือพอเราใช้คนในชุมชนไปทำอย่างนี้แปลว่าเขาจะมีรายได้กลับไปตอบแทนนอกจากเรื่องของค่าแรงด้วยนะ
ตอนนี้มีคนในชุมชนมาทำเยอะไหม
เออ
นะครับ เออก็มีประมาณ ในในในส่วนของผมใช่ไหมหรือว่าในส่วนของของเจ้าอื่นครับ
เอาเอาเอาในกลุ่มเราก่อน
อ๋ออ๋อของคุณคนเดียวก่อนฮะ
อ่าเอาในวิสาหกิจชุมชนเราก่อน
ในใน ในในทุ่งเศรษฐีของเราเนี่ยก็จะมีทุ่งเศรษฐีแล้วก็กลุ่มใกล้เคียงประมาณสองกลุ่มสามกลุ่มประมาณนี้ครับผม
อ่า
คุณหมายถึงว่ากลุ่มละกี่คนครับ
ที่เรา กลุ่มหนึ่งก็ประมาณสิบคนยี่สิบคนครับ
อ
อ๋อ
ื
อ๋ออ๋ออ๋อ
ม กำลังผลิตของเราตอนนี้มันรองรับกับการตลาดตอนนี้ได้ไหม
อืม
ไม่ได้ครับตอนนี้ทำไม่ทันครับพี่
ทำไม่ทันเลย
อืม
ใช่ครับเพราะว่าคือคือเวลาทอเนี่ยคือเราเราต้องนำเรียนตามตรงว่ามันเป็น อาชีพเสริมงานอดิเรกที่เราทำ
อ่าอ่า
ว่างเว้นจากการเกษตรหรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นอาชีพหลักซึ่ง
ฮะ
ครับ
ในการทอเขาหนึ่งเราก็เป็นวันเนี่ยถึงจะได้ประมาณสามเมตรนะครับซึ่ง
อ
อืม
ื
ซึ่งต้องใช้ความ
ม
วิริยะอุตสาหะและก็ฝีมือด้วยครับ
คล้ายๆกับตอนนี้ยังเป็นในลักษณะของการทำแบบครัวเรือนอยู่ยังไม่ไปเป็น
ในใน
อืม
อุตสาหกรรม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
มันจะขยับต่อยอดไปไปถึงขั้นตอนของการเป็นอุตสาหกรรมเลยได้ไหมเพราะดูแนวโน้มนี่มันเติบโตแน่ๆนะอย่างนี้
เออ อืม
แน่นอนครับคือคือเราก็ตั้งเป้าแล้วก็ใฝ่ฝันไว้ว่าเราจะเป็นอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานไม่ว่าในโลกนี้มีมาตรฐานอะไรเราจะ
อ๋อ
มีมาตรฐานครับ
อืมอืม
ต่อไปก็ส่งออกด้วยเนาะ
ใช่ใช่เออ
อืม
นั่นนั่นคือนั่นคือเป้าหมายเลยครับเพราะว่าผ้าไวนิลของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
ให้ความอบอุ่นกับร่างกายมากแล้วแล้วเอ่อเป้าของเราก็คือผู้บริหารระดับบนแล้วก็
อืม อ่าอ่า
ต่างต่างชาติที่มีมีอากาศหนาวเย็นเพราะว่า
อ่า
มันจะกันหนาวได้ครับเสื้อไวนิลของเรา
แล้วมันเก๋มากนะแบบจะไม่เหมือนใครเลยนะ
ใช่ครับแบบนี้คือคือผมมองว่าเอ่อ แบรนด์รถบรรทุกเขายังเอาขยะบ้านเขามาขายบ้านเราได้ผมผมก็อยากจะเอาขยะบ้านเราไปขายบ้านเขาได้เหมือน
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อื
กันครับ
ครับให้กำลังใจครับคุณณัฐวุฒิแล้วถ้า
ม ครับผม
โอ้ขอบพระคุณครับ
คนสนใจคือเข้าไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีขอนแก่น search ปุ๊บเข้าหน้าเพจเลยนะแล้วไปพูดคุยกันได้นะ
อ่าได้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 
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคร
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบพระคุณครับผมพี่ครับ
ับ ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับผม
คุณณัฐวุฒิศรีอาจประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีขอนแก่นนะครับ
ครับอันนี้
กระเป๋าไวนิล
อ่า
รีไซเคิลครับ
นี่น่าสนใจสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยลดพลาสติกด้วยลดโลกร้อนด้วยดีหลายๆอย่างเลยนะให้กำลังใจกันนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
อ่าใช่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  ครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา